ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
เดี๋ยวจะไปซื้อใหม่
กล่าวคำสมาทานศีลโดยพร้อมเพรียงกันครับ
เดี๋ยวจะไปซื้อใหม่หรอก
มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะ
สาธุ ลำดับต่อไป ท่านผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใส ที่อุปถัมภ์คณะสงฆ์ ที่อยู่ทางบ้าน อุบาสกอุบาสิกาผู้อุปถัมภ์อุปถากคณะสงฆ์ที่อยู่ณสถานที่นี้จะได้กล่าวคำถวายภัตตาหารโดยพร้อมเพรียงกันครับ พร้อมแล้วตั้งนะโมสามจบด้วยพร้อมเพรียงกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ติคันหาโต
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมสิ่งของอันเป็นบริวาร
พร้อมสิ่งของอันเป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งห้ลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
พร้อมสิ่งของอันเป็นบริวาร
พร้อมสิ่งของอันเป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งห้ลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโย
เพื่อประโย
ชน์ เพื่อความส
เพื่อคุวามสุข
ข ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันมีบิดามารดา
อันมีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเวร
ร เทพเทวาอารักษ์
เทพเทวาอารักษ์
ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเท
สิ้นิกาลนานเทอญ
น
สาธุ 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 อนุโมทามิ
สาธุ
วันนี้เราได้กล่าวคำถวาย ภัตตาหารที่ สวนลุมพินีวันสถานที่ประสูติ ของ เจ้าชายสิทธัตถะพระศาสดาของเรา
ขอเชิญท่านทั้งหลายได้รับพร
ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปัจจิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา เอติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีขายุโกภวะอภิวันทนาสีลิสเนจังวุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันตันติอายุวันโนสุขัง ภะลังอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภรวัตโก วันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทา ทุกขโรคภยาเวลาโสกาสัตตุจุปัตตวาอเนกา อันตรายาภิวินาสันตุจเตสสะชยเสติ
ธนังลาภัง
โสทิภคยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยาสวาสตวาสาจะอายุจะสีวเสถิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเต
ข้าพเจ้าขอตัดยอดทำบุญ ทั้งปัจจัยที่พวกเราร่วมกันและก็ปัจจัยกองกลาง เป็นทำบุญวัดไทยลุมพินี 200,000 รูปีนะครับ พวกเราสาธุนะครับสาธุ 200,000 รูปีอินเดียนะครับ เพื่อบำรุงวัดและก็ร่วมสร้างเจดีย์นะครับขอท่านทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาในทุกบุญทุกอย่างเป็นบุญเป็นกุศล ในการเดินทางของพวกเราสาธุนะครับสาธุ